ใช้ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra ถ่ายกล้องหน้าแล้วภาพเหลือง จริงๆ แล้วปัญหาของ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับเวลาถ่ายกล้องหน้าแล้วมันภาพเหลืองเนี่ยมันก็เจอกันบ่อยนะครับสาเหตุหลักที่ภาพเหลืองนะครับอย่างเช่นเกี่ยวกับ white balance อัตโนมัติของมันอาจจะไม่ตรงไม่แน่นไม่ไม่เป๊ะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างที่มันจะเหลืองแล้วหรือไม่ก็แสงในห้องบริเวณที่เราถ่ายเนี่ยจะมีแสงสีส้มสีเหลืองเยอะเกินไป มันก็อาจจะทำให้ตอนที่เราถ่ายเนี่ยเป็นสีเหลืองได้ แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือฟิลเตอร์ของการปรับ skin tone ของผิวครับอาจจะที่มันเป็นแบบอัตโนมัตินะก็อาจจะทำให้เป็นสีเหลืองได้ ทีนี้วิธีแก้เบื้องต้นพี่เอกแนะนำแค่หลักๆก่อน สามารถแก้ได้จากการตั้งค่าใน Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra ของเรา ก็คือเราลองปรับ white balance ด้วยตัวเอง แต่ว่าต้องทำในโหมด Pro นะ วิธีการนะครับก็คือเปิดกล้องขึ้นมา แล้วก็เลือกโหมด Pro หรือ Pro Video ก็ได้ เสร็จแล้วลองหาเมนู white balance หรือ ดับเบิลยู บี นะ ลองเลื่อนปรับค่าไปด้านที่เป็นเป็นแบบเย็นหรือสีฟ้านะครับ ค่าแสงมันอยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน หกพัน แถวนี้ครับ มันจะออกไปทางโทนสีฟ้าไม่อุ่นไม่เหลืองนั่นเอง ก็หลังจากนั้นก็ลองถ่ายดูครับ ถ้าไม่เหลืองก็คือใช้ได้ละ ก็คือเข้าไปปิดฟิลเตอร์ อย่างแรกก็คือเปิดกล้องหน้าขึ้นมา แล้วก็กดไอคอน แล้วก็ปิดฟิลเตอร์ที่มันอาจจะเปิดให้อัตโนมัติคือปิดให้หมดเลย แล้วก็ลองถ่ายดูครับอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่เหลืองก็แสดงว่าใช้ได้ละอ่ะลองไปปรับตั้งค่าดูนะครับ ไม่ยาก